สวัสดีครับผมสายเนมิสิครับอยู่กับกีตาร์วินเทจสวยๆกันต่อนะครับผมโอเคตัวต่อไปกันเลยนี่ผมได้ MD 527นะครับผมสวยมากตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูงานคร่าวๆก่อนตัวนี้จะเป็นโลโก้ตั้งลูกบิดสีทอง ลูกบิดให้ดูลูกบิดก่อน อ่ะแบบนี้เลยนะครับผม ใหม่กิ๊บเลยนะครับส่วนสีเป็นสีค่อนข้างจะหายากนะเขาเรียกสีอะไรนะผมจำชื่อมันไม่ได้แล้วก็ตามนี้เลยนะกันนะครับผม สวยนะเป็นรุ่นหายากอยู่เหมือนกันนะครับผม MD 527นะครับผมตัวนี้มันจะไม่ตอบว่าผลิตที่เกาหลีหรือญี่ปุ่นจริงๆตัวนี้ผมว่ามันน่าจะเป็นญี่ปุ่นแหละลูกค้าค่อยๆไปหาข้อมูลเอาอีกทีแล้วกันนะครับผมก็ไม่การันตีว่าเป็นของญี่ปุ่นหรือเกาหลีจริงๆญี่ปุ่นเกาหลีมันเล่นได้หมดแหละอย่าไปแบ่งประเทศมันโอเคที่สำคัญคือลายไม้ สวยมากนะครับผมเป็น Coral Rosewood จำได้ไหมเมื่อก่อนผมเคยขาย510ไปเป็นสีธรรมชาติเฉพาะแต่510ตัวนั้นก็5กว่าเกือบ6แล้วนะครับผมเนี่ย รุ่นที่เป็น Coral Rosewood ราคามันค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะครับผมโอเคอันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนขออนุญาตเล่นเสียงให้ฟังนะครับผม อยู่ที่ประมาณนี้ แจ๋ว ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไล่ให้ดูสภาพกันเลยจริงๆสภาพมันสวยมากเลยแต่ว่า มันจะเป็นฝ้าจางๆตรงนี้เห็นไหมเห็นไหม นิดเดียวแต่จริงๆอ่ะถ้าเรามองผ่านๆอ่ะมันสวยเลยนะ จริงๆมันเป็นฝ้าหมอกจางๆแค่นั้นเองนะครับผมให้สำหรับคนที่ไม่ซีเรียสแล้วกันนะครับผม ผมไล่ตั้งแต่หัวเลยหัวตามนี้เลยนะครับผมหัวสวยมากเป็นลูกบิดสีทองโลโก้ตั้ง binding รอบหัวสวยมากนะครับผมลูกบิดจะต่อ มันจะมี นิดหน่อยนะครับผมตรงนี้เห็นไหมลูกค้าดูไปด้วยนะบางทีผมอาจจะไม่เห็นนะเนี่ยผมก็เพิ่งมาเห็นเหมือนกันนะครับผม สภาพสวยครับผมคอเป็นมอฮอคนะครับผม ไม่มีริ้วรอยเลยนี่ด้านหลังจะเป็นโคโรนะครับผม rosewood สวยมากนะครับ ตามนี้เลยสวย <laughs> ตัวนี้สวยเลยนะครับผมนี่ลายข้างๆนะครับผม โอเค ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผมส่วนข้างหน้าก็ตามนี้เลยตามที่ผมแจ้งเลยนะครับผมจะเป็นพวกฝ้าแค่จางๆแค่นั้นเองนะครับ โอเค ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 5,900 ครับผมท่านใดสนใจก็ทักแชทปิดได้เลยนะจริงๆตัวนี้เขาโดดไป6กว่าแล้วนะครับผมMD 527 นะครับผมตัวนี้อยู่ 5,900 นะครับผมสนใจก็ทักแชทส่วนตัวได้เลยค่าจัดส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่180เก็บปลายทางอยู่ที่250กรณีที่เก็บปลายทางก็อยู่ที่ กรณีที่เก็บปลายทางก็มัดจำ500ส่วนที่เหลือจ่ายปลายทางได้เลยถ้าเจอในเพจในกลุ่มทักแชทส่วนตัวได้เลยถ้าเจอในYouTube ลูกค้า add ไลน์ตามที่ผมลงไว้ให้ในรายละเอียดได้เลยเบอร์โทรมีโทรเข้ามาเช็คก็ได้นะครับผมโอเคฝากด้วยนะครับผมโลโก้ตั้งลูกบิดสีทองนะครับผม 5,900 ครับผมตัวนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ